ในโลกธุรกิจขนาดใหญ่นะครับมันเต็มไปด้วยตัวเลขและงบการเงินต่างๆมากมายนะครับ หลายคนก็คงจะทราบกันนะครับว่า มีบริษัทกลุ่มหนึ่งที่มีอิทธิพลมากๆนะครับ ซึ่งถูกเรียกว่า Big 4 นั่นเองนะครับ ภารกิจของพวกเขาเนี่ยมันดูเหมือนเป็นเรื่องที่ ฟังดูเรียบง่ายนะครับคือการตรวจสอบบัญชีบริษัทขนาดใหญ่ที่สุดของโลก เพื่อให้แน่ใจว่าตัวเลขต่างๆมันถูกต้องและบัญชีมันมีความเที่ยงตรงนะครับ แต่ภายใต้เรื่องราวเรียบง่ายนี้นะครับมันมีความจริงบางอย่างที่น่าตกใจมากๆนะครับ เพราะว่าเมื่อมองลึกลงไปเนี่ยเราจะพบว่าบริษัท Big 4 เหล่านี้นะครับมีอำนาจมหาศาลพวกเขาแผ่อิทธิพลไปทั่วธุรกิจใหญ่ในระดับโลกนะครับ และอำนาจนี้เนี่ยแทบไม่ถูกตรวจสอบนะครับดูเหมือนมันจะไม่โปร่งใสซะด้วยซ้ำนะครับ และสิ่งที่น่าสนใจก็คือปัจจุบันเนี่ยบทบาทดั้งเดิมในฐานะผู้ตรวจสอบบัญชี สร้างรายได้เพียงแค่1ใน3ของรายได้ทั้งหมดของพวกเขาเพียงเท่านั้นนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยมาจากแหล่งที่ทำกำไรได้มากกว่านั่นก็คือบริการให้คำปรึกษา ที่พวกเขาเองเนี่ยให้แก่รัฐบาลและบริษัทเดียวกันกับที่พวกเขากำลังตรวจสอบอยู่พอดแคสต์ EP นี้นะครับจะมาชวนคุยเรื่องราวของอำนาจของบริษัท Big 4 นะครับยักษ์ใหญ่ที่แทบไม่มีใครกล้าแตะสู่อิทธิพลที่อยู่เหนือรัฐบาลทั่วโลกเรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับ รายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงอุตสาหกรรมหนึ่งนะครับก็คืออุตสาหกรรมในการตรวจสอบบัญชีนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับบริษัท Big 4 ตอนนี้เนี่ยพวกเขามีพนักงานมากกว่า1ล้านคนที่ทำงานใน180ประเทศทั่วโลกนะครับ พวกเขาอยู่แทบจะทุกที่นะครับในรูปแบบของการให้คำปรึกษามีการแทรกซึมเข้าไปในรัฐบาลและมีส่วนในการเขียนช่องโหว่ในการปฏิรูปภาษี มันเป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับว่า มันเป็นไปได้ยังไงนะครับที่บริษัทเหล่านี้นะครับที่เป็นบริษัทเอกชนสามารถมีส่วนร่วมในการร่างกฎหมายภาษีและในขณะเดียวกันก็เสนอวิธีการหลีกเลี่ยงภาษีให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกมากมายนะครับ พวกเขาใช้ความรู้และความเชี่ยวชาญของพวกเขานะครับเรียกว่าเป็นเทพในด้านการหลีกเลี่ยงภาษี และเพื่อทำความเข้าใจกับการเติบโตของบริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านี้นะครับ ก็ต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของพวกเขานะครับ ในศตวรรษที่ 19 ตอนนั้นเนี่ยโครงการรถไฟขนาดใหญ่กำลังเฟื่องฟูไปทั่วทุกมุมโลกนะครับการปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยกำลังดำเนินไปอย่างเต็มที่ และโลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ แต่มันมีปัญหาสำคัญเกิดขึ้นนะครับ โลกการเงินยุคนั้นเนี่ยมีการควบคุมน้อยมากๆนะครับ ตลาดเต็มไปด้วยนักต้มตุ๋นที่พยายามรวยจากเงินของนักลงทุนที่ไม่ทันระวังตัวนะครับ แล้วนักลงทุนจะรู้ได้อย่างไรนะครับว่าบริษัทใดถูกกฎหมายหรือว่ามันเป็นเพียงการฉ้อโกงรูปแบบหนึ่งเพียงเท่านั้นนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเหล่ารัฐบาลทั่วโลกก็ตระหนักถึงความเชื่อมั่นในตลาดการเงินมันเป็นสิ่งจำเป็นนะครับสำหรับการเติบโตทางเศรษฐกิจ และรายได้จากภาษีที่พวกเขาจะสามารถรีดเก็บออกมาได้นะครับ พวกเขาจึงคิดหาทางออกกันนะครับ บัญชีของทุกบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ต้องได้รับการตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญอิสระ ซึ่งนี่คือจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมใหม่นะครับ และการเติบโตที่พุ่งทะยานของบริษัทตรวจสอบบัญชีมันก็เริ่มต้นขึ้นนับแต่นั้นนะครับ แต่รัฐบาลเนี่ยแทบจะไม่รู้เลยนะครับว่าพวกเขากำลังให้กำเนิดสิ่งที่เหมือนสัตว์ประหลาดที่จะเอาชนะพวกเขาได้ในไม่ช้า ในตอนแรกเนี่ยมันเหมือนเป็นคอนเซ็ปต์ที่ดีมากๆนะครับทุกอย่างเนี่ยดำเนินไปที่ทุกคนหวังไว้นะครับบริษัทอิสระมากมายเกิดขึ้นทุกที่และโฟกัสเพียงแค่การตรวจจับการฉ้อโกงและทำให้บัญชีของบริษัทต่างๆเนี่ยมีมาตรฐานนะครับ และในไม่ช้าบริษัทเหล่านี้ก็รู้ตัวนะครับว่าการที่พวกเขาเนี่ยต้องมาตรวจสอบบริษัทเพียงแค่ครั้งเดียวและไม่ทำอะไรเลยสำหรับช่วงเวลาที่เหลือของปีมันไม่ใช่ธุรกิจที่ทำกำไรอะไรได้มากนักนะครับ เหล่าบริษัทตรวจสอบบัญชีก็คิดได้อย่างรวดเร็วนะครับว่า พวกเขากำลังพลาดโอกาสสำคัญในการทำกำไรอย่างมหาศาล พวกเขาจึงตัดสินใจใช้ความสามารถของพวกเขาในทางอื่นที่สร้างรายได้มากกว่านะครับ เนื่องจากผู้ตรวจสอบบัญชีเองเนี่ยก็รู้กฎระเบียบและบริษัทที่พวกเขาทำงานให้เป็นอย่างดีนะครับ พวกเขาจึงคิดแผนการในการช่วยลูกค้าเพื่อลดภาษีนะครับ พวกเขาเห็นช่องทางทางการเงินที่สามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับ และวิธีการที่จะเพิ่มกำไรให้เหล่าลูกค้านั่นเอง ซึ่งจากจุดนี้นี่เองนะครับบริการให้คำปรึกษาซึ่งเป็นสายธุรกิจใหม่ที่ทำกำไรได้มากกว่ามันก็ถูกเปิดตัวขึ้นมานะครับ และเมื่อพวกเขาเริ่มใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆนะครับคำถามก็คือทำไมบริษัทตรวจสอบบัญชี ต้องทำงานเพื่อผลประโยชน์ของหน่วยงานกำกับดูแลในตลาดหลักทรัพย์เพียงเท่านั้นนะครับในเมื่อพวกเขาสามารถทำกำไรได้จากทั้งสองด้านเลยนะครับ ซึ่งนี่เป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างผู้ตรวจสอบบัญชีกับบริษัทที่พวกเขากำลังตรวจสอบนะครับ ซึ่งดูเหมือนจะมีประโยชน์ร่วมกันอยู่ ก็ต้องบอกว่าก่อนที่เราจะเห็นบริษัทกลุ่ม Big 4 ในทุกวันนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ย มันมีสิ่งที่เรียกว่า Big Five อยู่นะครับ เกิดจากการควบรวมของบริษัทตรวจสอบบัญชีระดับโลกและสุดท้ายเนี่ยมันได้กลายมาเหลือเพียงแค่ Big 4 ผ่านเหตุการณ์อันร้ายแรงที่มันสั่นคลอนโลกธุรกิจเป็นอย่างมากนะครับ เรื่องราวเนี่ยมันเริ่มขึ้นในปี 2000 นะครับช่วงที่ธุรกิจกำลังเฟื่องฟู อาร์เธอร์ แอนเดอร์สันหนึ่งในบริษัท Big Five ในตอนนั้นนะครับ ได้เรียกเก็บเงินจากลูกค้าคนสำคัญก็คือ Enron Corporation นะครับมากกว่า 1 ล้านดอลลาร์ต่อสัปดาห์ สำหรับค่าบริการตรวจสอบและให้คำปรึกษานะครับ Enron ตอนนั้นเนี่ยถูกยกย่องว่าเป็นบริษัทที่มีนวัตกรรมมากที่สุดของอเมริกานะครับ และเป็นที่รักของ Wall Street เป็นอย่างมากบริษัทซื้อขายพลังงานยักษ์ใหญ่แห่งนี้เนี่ยมักเรียกตัวเองอย่างไม่ถ่อมตัวนะครับว่าเป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งมีสถานะไม่ต่างจาก Tesla หรือ Facebook หรือ Nvidia ในยุคปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เรื่องราวมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเมื่อ Arthur Andersen เนี่ยเข้าไปพัวพันกับ Enron มากขึ้นนะครับ เพราะว่าธุรกิจให้คำปรึกษาเนี่ยมันทำกำไรได้มากมาย จนพวกเขาทำเงินได้มากกว่ากับการให้คำปรึกษานะครับมากกว่าการตรวจสอบบัญชีทั่วไปซะอีกนะครับ ฝั่ง Enron เองเนี่ยก็มีอิทธิพลค่อนข้างสูงนะครับ และเริ่มกดดันผู้ตรวจสอบของ Arthur Andersen มีการใช้กลยุทธ์บางอย่างนะครับ โอ้โห บางครั้งเนี่ยมีการขังผู้ตรวจสอบบัญชีของ Andersen ไว้ในห้อง จนกว่าจะออกจดหมายสนับสนุนเครดิตภาษีมหาศาลถึง 270 ล้านดอลลาร์นะครับ และ partner ที่ Andersen เนี่ยกลับสนับสนุนพฤติกรรมนี้นะครับ เนื่องจากพวกเขาเนี่ยได้กำไรมหาศาลเกินกว่าที่จะทิ้งบริษัทอย่าง Enron ไปนะครับ และภายใต้แรงกดดันจาก Enron เหล่าผู้ตรวจสอบบัญชีก็เริ่มทำงานอย่างยากลำบากนะครับ เมื่อธุรกรรมทางการเงินของ Enron เองเนี่ยเริ่มมีความน่าสงสัยเพิ่มมากขึ้น แรงกดดันมันก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นนะครับ จนในเดือนสิงหาคมปี 2001 แม้แต่ CEO ของ Enron เองเนี่ยก็คิดว่าสถานการณ์มันเลวร้ายเกินไปแล้วนะครับ เมื่อเขาได้ตัดสินใจลาออก บริษัทเริ่มรายงานการขาดทุนอย่างหนัก และทำให้ราคาหุ้นตกลงอย่างรวดเร็วนะครับ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการล่มสลายที่กำลังจะเกิดขึ้น ในเดือนต่อมาเนี่ยโอ้โหเกิดภาวะวิตกกังวลกันอย่างมากนะครับที่ Arthur Andersen ตอนนั้นเนี่ยเครื่องย่อยกระดาษทำงาน 24 ชั่วโมงต่อวันบนชั้น 37 ใกล้กับ Enron Tower นะครับ พนักงานเนี่ยทำงานอย่างหนัก พยายามนำกระดาษป้อนเข้าเครื่องนี้ตลอดทั้งคืนนะครับ มันไม่ใช่เพียงแค่การทำลายเอกสารธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ว่ามันเป็นภารกิจในการกำจัดหลักฐานทั้งหมดรวมถึงอีเมลกว่า 30,000 ฉบับ พวกเขาได้ทำลายเอกสารที่มีความเสี่ยงมากกว่า 1 ตันภายใน 3 วันนะครับ มันเป็นความพยายามครั้งสุดท้ายนะครับในการปกปิดการมีส่วนร่วมของพวกเขาในการหลอกลวงที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา และสุดท้ายความจริงมันก็ปรากฏนะครับ เพราะ Enron เองเนี่ยไม่ได้ใช้เทคโนโลยีที่เป็นนวัตกรรมอย่างที่พวกเขาอวดอ้างแต่อย่างใดนะครับ แต่พวกเขาใช้เรื่องของการซุกบัญชีนะครับ สร้างบัญชีปลอมที่ผิดกฎหมายเพื่อสร้างกำไรที่มันไม่มีอยู่จริงนะครับ และไม่กี่เดือนต่อมาเนี่ยพวกเขาก็ยื่นล้มละลาย ผลกระทบจากเหตุการณ์นี้เนี่ยโอ้โหรุนแรงมากๆนะครับ เพราะว่า งานนับหมื่นตำแหน่งมันสูญหายไปทันทีนะครับ มูลค่าตลาดหลายพันล้านดอลลาร์ถูกทำลายอย่างย่อยยับนะครับ เมื่อ Enron ล้มละลาย การล่มสลายของ Enron เนี่ยยังได้ลากอาร์เธอร์แอนเดอร์สันไปด้วยนะครับ และเปลี่ยนจากบริษัทเดิมที่เป็น Big Five ให้เหลือเพียง Big Four นะครับ มีเพียงแผนกให้คำปรึกษาของอาร์เธอร์แอนเดอร์สันที่รอดออกมานะครับ และกลายมาเป็นบริษัทที่เรารู้จักกันในปัจจุบันก็คือบริษัท Accenture นั่นเองนะครับ ทุกคนในอุตสาหกรรมก็คิดว่ากลุ่มบริษัทเหล่านี้เนี่ยควรที่จะเรียนรู้บทเรียนจากความผิดพลาดครั้งนี้นะครับ ซึ่งในปีต่อมาเนี่ยผู้บริหารของบริษัทตรวจสอบบัญชีหลายคนก็ถูกจำคุกนะครับ วิชาชีพการตรวจสอบบัญชีถูกปฏิรูปใหม่ทั้งหมดนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยรัฐสภาอเมริกันเนี่ยก็ควรจะจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับ เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนไม่ให้เกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมนี้อีกต่อไป ผู้ตรวจสอบบัญชีเนี่ยควรถูกกำหนดให้ปฏิบัติตามมาตรฐานที่มันสูงขึ้น และเป็นการเริ่มยุคใหม่ที่มีความรับผิดชอบมากขึ้นนะครับ แต่ว่า น่าเสียดายนะครับว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่เกิดขึ้นอย่างจริงจังนะครับ แม้ว่าวิกฤต Enron จะสร้างความเสียหายอย่างมาก และทำให้เงินหลายพันล้านมันสูญมลายหายสิ้นไปเลยนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่านั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นนะครับ เพราะสิ่งที่ตามมาเนี่ยมันร้ายแรงยิ่งกว่าเดิมนะครับ ก่อให้เกิดความเสียหายทางการเงินหลายล้านล้านนะครับ ก็ต้องย้อนกลับไปในเดือนกันยายนปี 2006 นะครับ ภายในสำนักงานของบริษัทตรวจสอบบัญชีอย่าง Ernst & Young ตอนนั้นเนี่ยมีพนักงานหนุ่มคนหนึ่งกำลังตรวจสอบงบการเงินของ Lehman Brothers อย่างละเอียดนะครับ โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าอีกเพียง 2 ปีให้หลัง ธนาคารแห่งนี้เนี่ยจะประสบกับการล่มสลายนะครับ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของวิกฤตการเงินโลกครั้งใหญ่ในปี 2008 ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยทุกอย่างดูเหมือนจะดำเนินไปด้วยดีนะครับ แต่เมื่อตัวเขาเองเนี่ยได้ศึกษาเอกสารลงลึกลงไปเนี่ยมันมีรูปแบบที่น่าสงสัยปรากฏขึ้นนะครับ เทคนิคทางบัญชีที่เรียกว่า Repo 105 นะครับ จุดประสงค์หลักของมันก็คือการจัดการงบการเงินของบริษัท และปกปิดสถานะทางการเงินที่แท้จริง ตอนนั้นเนี่ยหนุ่มคนนั้นก็เริ่มสงสัยนะครับ เขาคิดถึงชื่อเสียง และวิกฤตทางการเงินที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้กับ Lehman Brothers นะครับ เขาจึงได้ขอคำแนะนำจากผู้บังคับบัญชาที่ Ernst & Young และสอบถามว่าสิ่งที่เขาพบมันสอดคล้องกับกฎระเบียบในการตรวจสอบบัญชีหรือไม่นะครับ แต่ข้อ concern ของเด็กหนุ่มคนนี้เนี่ยไม่ได้รับความสนใจอย่างจริงจังนะครับ ภายในเดือนมิถุนายนปี 2008 ธุรกรรมของ Repo 105 ที่ Lehman Brothers มันเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับ จนกระทั่งแม้แต่รองหัวหน้าฝ่ายการเงินของธนาคารเอง ก็ยังรู้สึกวิตกกังวลกับสิ่งนี้นะครับ ซึ่งเมื่อถึงจุดนั้นนะครับจำนวนเงินที่เกี่ยวข้องมันอยู่ในระดับเป็นหมื่นล้านดอลลาร์แล้วนะครับ เขาเองก็เข้าหาผู้บริหารระดับสูงของ Ernst & Young เพื่อแสดงความกังวลนะครับ แต่เมื่อเขาได้กล่าวถึงตัวเลขที่น่าตกใจนี้นะครับ ผู้บริหารกลับแสดงสีหน้าเฉยเมยนะครับ ไม่มีการดำเนินการใดๆ และเพียงไม่กี่วันหลังจากการประชุมนี้นะครับ Ernst & Young ก็ลงนามในรายงานไตรมาสของ Lehman Brothers แม้จะรู้อย่างชัดเจนนะครับว่าตัวเลขของธนาคารเนี่ย ถูกปรับแต่งไปถึง 50,000 ล้านดอลลาร์นะครับ ในช่วงต้นปี 2008 Lehman Brothers ได้แสดงผลประกอบการทางการเงินที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์บริษัทนะครับ พร้อมจ่ายโบนัสมหาศาลให้กับเหล่าผู้บริหาร แต่ทุกคนก็รู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น เพราะในวันที่ 15 กันยายนปี 2008 Lehman Brothers ยักษ์ใหญ่ด้านการลงทุนอันดับที่ 4 ของ Wall Street ประกาศล้มละลาย โอ้โห ตอนนั้นเนี่ยมีภาพพนักงานเดินออกจากตึกพร้อมกล่องสัมภาระในมือนะครับ กลายเป็นภาพจำของวิกฤตการเงินโลกนะครับ การล่มสลายของ Lehman Brothers นี่เองนะครับที่กระตุ้นให้เกิดผลกระทบแบบโดมิโนไปทั่วทั้งโลกนะครับ ซึ่งแม้กระทั่งจนถึงทุกวันนี้นะครับ Ernst & Young ก็ยังคงปฏิเสธการกระทำผิดเหล่านี้นะครับ โดยพวกเขาเน้นย้ำว่าไม่มีศาลใดตัดสินว่าพวกเขามีความผิดนะครับ ซึ่งนี่อาจจะเป็นครั้งแรกนะครับที่หลายคนได้ยินเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของบริษัท Big 4 ในการล่มสลายของระบบการเงินโลก วิกฤตการเงินครั้งนั้นเนี่ยสร้างความเสียหายมากกว่า 9 ล้านล้านยูโรทั่วโลกนะครับ ผู้เสียภาษีทั่วโลกเนี่ยต้องช่วยเหลือธนาคารหลายแห่ง ซึ่งส่วนใหญ่ก็ได้รับการตรวจสอบจากบริษัท Big 4 นั่นเอง ซึ่งจากเคสตัวอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ มันเห็นได้ชัดนะครับว่าโลกการเงินตอนนี้มันเต็มไปด้วยความล้มเหลวในการตรวจสอบของบริษัท Big 4 นะครับ พวกเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับการตรวจสอบอย่างเต็มที่ เพราะพวกเขาสามารถทำเงินส่วนใหญ่จากธุรกิจอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะในด้านการให้คำปรึกษา สิ่งที่พวกเขาเชี่ยวชาญจริงๆในตอนนี้นะครับ ก็คือบริการในการหลีกเลี่ยงภาษีไปทั่วทุกมุมโลกนะครับ มันทำให้การเลี่ยงภาษีเหล่านี้มันถูกกฎหมายนั่นเองนะครับ ให้กับบริษัทที่พวกเขาทำงานให้ มันเป็นดีลที่win-win สำหรับทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วนะครับ เพราะบริษัท Big 4 ก็สร้างแผนการหลีกเลี่ยงภาษีที่พร้อมใช้งานนะครับ พร้อมการรับประกันว่าผู้ตรวจสอบภายในของพวกเขาเนี่ยจะให้ไฟเขียวแบบเต็มที่นะครับ ซึ่งมันเป็นกลยุทธ์ที่สร้างผลกำไรหลายพันล้านดอลลาร์ให้กับทั้งบริษัทลูกค้าและบริษัท Big 4 เอง ในขณะที่ปล่อยให้ผู้เสียภาษีรายย่อยเนี่ยแบกรับภาษีเหล่านี้แทนนะครับ ตัวอย่างที่น่าสนใจของวิธีการหลีกเลี่ยงภาษีก็คือการจัดตั้ง shell company นะครับ ซึ่งเราน่าจะเคยได้ยินกันมานานแล้วนะครับ มักจะตั้งอยู่ในประเทศที่เป็นสวรรค์ในการหลีกเลี่ยงภาษีนะครับ มีการเก็บภาษีน้อยหรือแทบไม่มีเลยนะครับ ในเอกสาร Panama Papers ซึ่งเป็นข้อมูลที่เปิดเผยแผนการทำภาษีของกลุ่มชนชั้นนำระดับโลกและบริษัทข้ามชาติมากมายนะครับ Big 4 เองเนี่ยถูกกล่าวถึงมากกว่า 100,000 ครั้งนะครับ ตัวอย่างในปี 2014 นะครับ รัฐบาลออสเตรเลียเนี่ยตอนนั้นพวกเขารู้สึกหงุดหงิดกับบริษัทข้ามชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook และ Apple นะครับ ที่มักจะโยกย้ายกำไรไปยัง shell company เพื่อหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษีในประเทศออสเตรเลียนะครับ และตอนนั้นเนี่ยทางรัฐบาลออสเตรเลียก็ไปปรึกษากับบริษัท PricewaterhouseCoopers นะครับ เพื่อช่วยเหลือในเรื่องนี้นะครับ ในขณะที่ดูเหมือนว่าจะช่วยรัฐบาลออสเตรเลียในการปฏิรูปกฎหมายภาษีนะครับ PricewaterhouseCoopers เนี่ยกลับวางแผนที่จะทำกำไรได้มากกว่า อย่างลับๆนะครับ พวกเขานำข้อมูลรัฐบาลที่เป็นความลับระดับสูง และมีความสำคัญเกี่ยวกับการปฏิรูปที่กำลังจะเกิดขึ้นให้กับลูกค้าของพวกเขานะครับ ซึ่งก็คือกลุ่มบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่เหล่านี้แทบจะทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นทำตัวเหมือนนกสองหัวเลยก็ว่าได้นะครับ พวกเขาคิดการปฏิรูปภาษี แต่ไปบอกบริษัทเทคว่าวิธีการหลีกเลี่ยงกฎหมายที่ถูกปฏิรูปแล้วต้องทำยังไงนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าทำเงินทั้งสองด้านนะครับ คำถามก็คือทำไมรัฐบาลประเทศระดับออสเตรเลีย จึงต้องไปจ้างบริษัทเหล่านี้นะครับ เพราะว่ามันมีความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสมดุลเลยนะครับ ระหว่างรัฐบาลกับบริษัทที่ปรึกษา มันมีวงจรที่เกิดขึ้นเมื่อรัฐบาลต้องจ้างที่ปรึกษาเพราะขาดความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้นะครับ พวกเขาก็ไม่ได้สร้างความรู้ของตัวเองขึ้นมานะครับ ทำให้พวกเขาต้องพึ่งพาที่ปรึกษาภายนอกมากขึ้น และวงจรนี้เนี่ยมันก็ดำเนินต่อไปแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ผลกระทบจากวงจรนี้เนี่ยโอ้โหมันใหญ่โตมโหฬารมากๆนะครับ เพราะว่า Big 4 ไม่ได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าของพวกเขาเสมอไปนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยพวกเขาก็ล่อลวงเจ้าหน้าที่ที่มี skill พิเศษของรัฐบาลด้วยเงินเดือนโบนัสหรือว่าตัวเลขทางการเงินที่มันน่าสนใจกว่านะครับ ตัวอย่างเช่นในปี 2018 เนี่ยมันมีนักสืบสวนภาษีที่มีชื่อเสียงที่สุด 2 คนในประเทศเยอรมนี เปลี่ยนฝั่งจากอยู่ฝั่งรัฐบาลนะครับเข้ามาร่วมกับบริษัท Deloitte นะครับ ซึ่งรูปแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลกนะครับ ก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยบริษัท Big 4 มีอยู่ในทุกหนทุกแห่งนะครับ และกำลังมีอำนาจมากกว่าที่เคยนะครับจำนวนเงินมหาศาลที่พวกเขาดูแลดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่คอยคุ้มครองพวกเขาจากการควบคุมและการตรวจสอบอย่างจริงจัง แต่ถ้าดูจากผลงานในอดีตที่ผ่านมานะครับโอ้โหผลกระทบของพวกเขาเนี่ยมันใหญ่หลวงมากๆนะครับต่อเศรษฐกิจโลกมันทำให้เกิดคำถามสำคัญเกี่ยวกับประสิทธิภาพและความยุติธรรมของระบบที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ ยักษ์ใหญ่ด้านการให้คำปรึกษาเหล่านี้เนี่ยช่วยสร้างช่องโหว่ที่ทำให้รัฐบาลทั่วโลกสูญเสียรายได้ราวๆ1ล้านล้านดอลลาร์ในทุกๆปีนะครับ ในขณะที่รายได้รวมของพวกเขาเองมีมูลค่าไม่ถึง 200,000 ล้านดอลลาร์ซะด้วยซ้ำนะครับ มันมีความไม่สมดุลอย่างชัดเจนนะครับ มันเป็นปัญหาเชิงระบบที่ต้องได้รับการแก้ไข บริษัท Big 4 อย่าง PricewaterhouseCoopers Deloitte Ernst & Young และ KPMG นะครับ พวกเขาเป็นมากกว่าแค่บริษัทตรวจสอบบัญชีนะครับ พวกเขาเป็นสถาบันทางการเงินที่ทรงอิทธิพลอย่างมากในโลกสมัยใหม่นะครับ และเหมือนกับสถาบันทางการเงินอื่นๆพวกเขาควรอยู่ภายใต้การตรวจสอบ ความโปร่งใสและความรับผิดชอบต่อประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำของพวกเขานะครับ ในขณะที่โลกเรากำลังเข้าสู่ยุคเศรษฐกิจดิจิตอลที่มันมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นบทบาทของผู้ตรวจสอบและที่ปรึกษาเหล่านี้เนี่ยจะยิ่งสำคัญขึ้นนะครับ มันเป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับว่าเราจะปล่อยให้บริษัท Big 4 เหล่านี้ดำเนินธุรกิจแบบนี้ไปเรื่อยๆหรือ ควรเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อสร้างระบบที่มันเป็นธรรมก่อนที่วิกฤตการเงินครั้งต่อไปมันจะเกิดขึ้นอีกครั้งนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของบริษัท Big 4 ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @THARADHOL สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ